แจ๋วเลยวันนี้วันนี้มาเปิดตัวกันสอง หมอซุปนะกับสมเกียรตินี่ไม่เคยมากลางคืนกันเลยเนี่ยวันนี้เปิดตัว ตลาดศรีชา
ไม่อยากกินตะเกียบ
วันนี้เรามาร้าน อะไรนะพวกพวกเขามาเขาเรียกก๋วยเตี๋ยวจับกัง ก๋วยเตี๋ยวจับกังชามใหญ่ กินกัน อันนี้ก็ตลาด หน้าเทศบาลยามค่ำคืนศูนย์อาหาร ร้านชุนพัวอ่า ส่วนเสริมเกียรติตอนนี้ก็โน่นไปสั่ง ไปสั่งไอติม เล่นไอติมเจกัน น่าอยู่ศรีชาน่าอยู่มาก อันนี้เป็นยามค่ำคืนนะครับ เทศบาลศรีราชา สวยมากสวยมากที่นี่สวยมาก
กินน้ำเย็นเลย
นี่แหมขอบคุณ วันนี้สมเกียรติทำไฮไลท์อีกแล้ววันนี้โอ้โหเที่ยวแล้วไป ไปบ้านเสือเหน่งแปดสิบโลเนี่ยพวกงงตายแล้ว วันนี้มาเกาะลอยอีก แล้วเดี๋ยวได้ข่าวว่าจะไปไหว้หลวงพ่อโสธรอีกด้วยเนี่ย นี่เดี๋ยวปั่นจักรยานไปวัดหลวงพ่อกัน ตอนนี้ฟิตหน่อย อันนี้เจ้าเจ้าของร้านไอติมเขาไปไอ้นี่ด้วยนะเขาปั่นจักรยานด้วยนะ เราเห็นจักรยานไปแล้วคุยเรื่องจักรยานกันนะดู อันนี้อันนี้ เสริมเกียรตินี่เป็นเป็นเคล็ดลับของการปั่นจักรยานต้องกินไอติมเท่านั้น ฝ่ายช่าง ช่างใหญ่ประจำทีม ตอนนี้โซะโลบกันใหญ่เลย เอาหาลือซะเลยเดี๋ยวขากลับเอาไง จะไปล้อ <coughs> จะไปล้อรถใหญ่บนถนน หรือว่าจะไปทางเดิมให้มัน ไปทวนเส้นทางเอาไงให้เลือก
ส่วนเส้นทาง
อ่างั้นเราก็กลับเข้าป่ากันก็ขี่สบายกว่า เข้าถนนเราจะขี่ตัวรีบอะจะต้องอยู่อยู่ไหลทางแล้วก็เสาร์อาทิตย์นี่ก็ไม่น่าไม่ไม่ค่อยไว้ใจอะไม่ไว้ใจ
ไม่ครับ ภาพยังทำทางอยู่
อืม นะเข้าป่าดีกว่านะ
ร่องลึกเป็นเมตร
โอ้โห เดี๋ยวมันเบียดเราลงไปก็เลิกกันนะ
คือคือไว้เนี่ยไอ้ที่มันถมดินไว้อะมันยังปรับไม่เรียบ
อืม
ตกไปอ่ะคอหัก
เข้าป่า เข้าป่านี่เราเจ้าถนนยิ่งคืนนะเจ้าถนนเลย วิ่งกันเต็มเลนหมด
ไม่ไม่พอแล้ว
ปลอดภัยด้วยขี่สบายใจกว่า
อิ่มแล้วเหรอ
แต่พอแล้วเลยอ้วน
แล้วอยากให้ดูว่าเส้นในในหลังเขากลางคืนเป็นไงสวย
น้องครูกินข้าวหมูแดงไหม
สวย ไม่มีพระจันทร์นะถ้ามีพระจันทร์สวยมาก
ไม่เอาไม่ใช่เราไม่กินเยอะไปเลยมันจะอ้วน ไม่อ้วน
ผมเก็บเป็นไงไปเกาะลอยแล้วรู้สึก รู้สึกไงบ้าง
ไม่กินมันไม่เลยเนี่ย
ไม่น่ามาเลยไง เห็นหน้าแล้ว น้องเจ๊บอกไม่น่าเผลอตัวมาเลย
ตอนเช้า
เดี๋ยวไปส่ง เดี๋ยวขี่จักรยานไปส่ง
ต้องรับ ไปนี้ก็ไปออกไปขากลับสบายนะเดี๋ยวก็ไปกัน
เพราะว่าลุงสมเกียรติต้องขับผ่านหน้าโรงพยาบาลแล้ว
ผ่าน
อ๋อก็เดี๋ยวไปกับผม
เพื่อให้เขาเข้าโรงพยาบาลก็ไปทางนี้ออกสบาย
ครับ หน้าศาลนั่นแหละ
แล้วก็ไปทาง
กลับพร้อมกัน
ไปกับหมอทุกคนเขาก็ไปทางนี้
อ๋อหมอหมอพักในโรงพยาบาล
แล้ว
อ๋อ
ผมไม่ออกโรงพยาบาลนี้ผมก็ไปตีออกชายทะเลกลับบ้านไปก็ขี่ในตลาดไม่มีอะไรก็ย้อนกันไปย้อนกันมา
เดี๋ยวผมเก็บไปเส้นไหนอ่ะ
นะ
กลับเส้นไหน
กลับไปใหม่ก็
เดี๋ยวเราก็ไปส่งเขาทางโรงพยาบาลแล้วเราก็ เราก็ออกทางเพชรสยาม
อืม
นะ
แม่มีขนนะไหมนะ
ไม่ได้
แม่ตัวยังบอก
ลองเลี้ยวเข้าเลย
คนเพชรสยามอ่ะซอย
เข้าเส้นหนองคอกอ่ะ ไปวนกลับมายากเข้าเข้าตรงไฟแดงว่ะแล้วเขาเข้าเข้าไฟแดงพร้อมเราแล้วเขาขึ้นฟุตบาทเข้าโรงพยาบาลมันง่ายกว่า
อืม
ทำไม ขึ้นฟุตบาทหน้าไอ้โตโยต้า อืมสบายกว่า ไม่ต้องไปอ้อมกลับมารถโอ้โหตัวนั้นไม่มีสัญญาณไฟด้วย รถเยอะ เดิมเก๋เข้าสายในไปเลย นะ อืม เข้าเส้นอนามัยเข้าผ่านหน้าโรงพักงั้นไปเลยก็ได้นะ รถเยอะดีสมเกียรติชอบแล้ว เข้าเขตเทศบาลเนี่ยสมเกียรติไม่กลัวใครเลยเห็นเสาเทศบาลก็เสร็จพอละ เจ้าถิ่นจะ เดี๋ยวนี้สบายไป ไปทางนั้นก็มีร้านเจมันนี่ก็ศรีชาก็มีร้านเจเงี้ย
แม่โกหกกับพ่อว่า
กิน
โอ้ย
ไม่ได้ตรวจ
จิบขาดใจมาก
ตรวจเมื่อแม่โกหก
ไปหา
คนเยอะ
ต้องตรวจ
ขายดีมาก
เพราะถ้างั้นน่ะ คุณหมอจะไม่รู้ว่าคุณหมอจะจ่ายยาไม่ได้
ร้อนไหมคะ ไม่ต้องตรวจก็ได้
ไม่ได้ไปทุกครั้งคุณหมอต้องตรวจ
เป็นไร